สบายดีเนาะพี่น้องชาวลาวสวัสดีพี่น้องชาวไทยมื้อนี้มาอยู่กับเชฟต้นเหมือนเดิมพี่น้อง มาอยู่กันใน EP 2หรือว่าการทำบุญเนาะพี่น้องมื้อนี้มาอยู่นะ ยังอยู่จังหวัดศรีสะเกษอยู่เหมือนเดิมพี่น้องอยู่ศรีสะเกษแต่เปลี่ยนอำเภอใหม่คืออุทุมพรคือตำบลโคกจันทน์ในอุทุมพรวัดนี้คือวัดป่าศรีมงคลวัฒนารามจังหวัดศรีสะเกษเองพี่น้อง เป็นวัดที่งดงามแม่พี่น้องเกี่ยวกับเรื่องพญานาคเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าข้างในงามอะไร ตอนนี้ก็อยู่ในรถอยู่มันกำลังมาหอดพี่น้องเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวมันเสียเวลาเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันข้างในเนาะพี่น้อง อันนี้เขากำลังจะสร้างห้องน้ำ หมักน้ำ มีแต่ ตัวหยัง บ่มี
ขอเจริญพรญาติโยมที่ร่วมกันทำบุญใส่บาตรขอให้มีอายุวันโน
สวยงามมากเลยครับ ไปยัง จะเป็นทางด้าน ระฆัง เขียนชื่อแล้วก็ตั้งจิต ไว้ขางนะครับ แล้วก็หอย สวยงามมากครับวันนี้ ไปดูข้างนอกกันต่อ สวยงามมากครับ มาพุ่มมาพุ่ม
สีเหลืองอะไรของวันเกิดจากสีเหลือง59 บาท ออกไป ลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สวยงามมากเลยครับ คือสวรรค์ป่ะ
หัวเดียวก็ได้แต่ว่าให้เปลี่ยนสีด้วยนะ
นี่ก็ บริเวณรอบๆของวัดป่าศรีรัตนารามนะ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในกลางสร้าง ก็ยังไม่เสร็จเลย องค์ใหญ่มากๆอันนี้ก็คือภาพรวมๆของวัดศรีรัตนาราม วันนี้อาจคนจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะเป็นวัน อังคาร ถ้าเป็นวันอาทิตย์คนเยอะมากเลยครับเคยมาครั้งหนึ่งวันอาทิตย์ คนเยอะมาก อันนี้ก็เป็นหลักๆนะครับมาอันนี้ก็กำลังเริ่ม ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ